เอา สวัสดีครับทุกคน
<laughs> เอาอีกแล้ว ยัง
เราจะถามความรู้สึกเป็นไงบ้างวันนี้มาขายไก่ทอด
ดี ทอด
เป็นไงเห็นบรรยากาศเบียร์ร้อนไหม
ร้อน มันต้องใช้ความอดทนสูงนะเนี่ย
ร้อนทั้ง อันนี้เห็นตั้งแต่ลงร้านเลยนะเนี่ย ลงร้านขนของลงด้วย
ขนของลงเรื่อยของอะตอนลงอาจจะหนักตอนกลับอาจจะเบา
แม่หนักคือตัวนี้แหละ
เนี่ยตัวเนี้ยไอ้ตัวนี้ทำยังไงมีวิธีทำไหม
เนี่ย
โอ้โห
แต่ก็จะได้โยโอ้
ซื้ออะไรมาน่ะ
โอ้ย
อ๋อซื้อตำบักกล้วยพี่เบียร์ถุงนึงกับแม่
โอ้ย
อ้าว
<laughs> อยู่ใกล้ยังสื่อฝากเลยอ่ะ
เออ
อ๋อ ไป
ซื้อตำบักกล้วย
ก็บ่อยไม่ไปฝากอื่นซะเอา
นู่นของเขาก็มี
นะ ฝากพี่เหี่ยวยังหมดเลยพี่นกหมดเลย
หมอมีนี่ไง นู่นพี่เหี่ยวพี่เหี่ยวเนี่ยพี่เหี่ยวกินไก่นี้
อืม
ไอ้กินไก่บอล ซื้อไปแล้วหนูซื้อไปแล้ว
เอาแล้วเอายังหยิบมาเลยเอื้อกินยังหยิบบ่ เอาเลย
ไอ้เอาตังค์หนูกินน่อง
เอาน่องปะ
หนูเอาน่อง
นี่
หนูจ่ายคงพี่โตไปแล้วเอาอะไรดีครับอ่ะ
พี่ฝากหน่อย
ช่วยขายไก่ทอดนะพี่เนาะ เดี๋ยวขายคลิป
ครับ
เนี่ยแหละอาชีพสุจริตเนาะทำอะไรได้ก็ทำ
เอาหยิบอะไรอยู่ได้อะไรหยิบในถุง
เนาะ ไอ้มันบอกหยิบอะไรได้หยิบหมดเลย
ไหนหยิบเลย
เอาถุงปุ๋ยมาใส่
อะไร อะไร
เอาถุงปุ๋ยมาใส่
เลือกเลยพี่เลือกอะไรเลือกไปกินอะไร
อันนี้ จ้า อันนี้ตรง
ใส่ถุงเดิมมาถุงเดิมก็ได้แล้วน้ำมันเสียบฝาพี่เหี่ยว
นี่ฝากพี่เหี่ยว
เอาใส่ถุงใหม่นะใส่ถุงใหม่ก็ได้
ใส่ถุงใหม่ใส่นี่ก็ได้ อ่ะ
ล็อกกระดาษห้องนะเอาก่อนเอาเลย ได้ยังไม่กินเนาะ น้องที่ตะโพกเอาบอลแล้วไปกินนะ
นี่เอาน่องเอาสะโพกไง พอละใส่ดักมือแล้วกัน
เอาเลยหยิบเลย
ของเราเอาเอง
ของเขา น้ำจิ้มอ่ะ
ไม่ต้องคีบไม่ต้องเคิบแล้ว นี่
อืม
ไก่เอาตัง
เอาไปเลย
โอ้ย
โอ้ยไปกินก๋วยเตี๋ยวฟรีตั้งหลายถ้วยไหม
<laughs> ของขายดิ
เอาเลยเอาเลยเอาให้ฝากน้องๆ
เอาไปละ เอาไปฝากโอ้ขอบคุณมากพี่โถมีของฟรีแล้วจ่ายไปแล้วเด้อครับ
เบียร์กินก๋วยเตี๋ยวฟรีตั้งหลายถ้วยแล้ว
คุณฟังเป็นไงไม่ได้อยู่บ้านเอื้อย เหงาบ้านแรก
มัน แรกๆมันก็เหงาพี่
ๆ
ทีนี้มันไม่มีเวลาว่างเลยเบียร์ไม่มีเวลาว่างเลย
ไม่มีเวลาคิด ถ้าอยู่ว่างๆก็จะคิดถึงกัน
เบียร์ตื่นเช้ามาทำนู่นทำนี่หมักกุ้งหมักไก่แล้วกว่าจะล้างไก่เสร็จก็มาห
มันก็ลืมนะ
มักเตรียมของขึ้นรถ อาบน้ำลงมาตลาด วิ่งมันไม่มีเวลาคิดอะไร
ใช่เดี๋ยวอีกหน่อยเจ้าจะไม่มีเวลามากกว่านี้
นั่นแล้ว
เพราะต้องวิ่งดูลูก
เออ
ต้องวิ่งทำงาน
แม่ก็เอาข้าวฝากด้วยครับ
โอ้แม่ข้าวฝากด้วย
อืม อะไรดีครับกระท่อมปะครับ
โอ้ข้าวแม่นิ่มเนอะ
อืมมัดดีๆมันได้เย็น
เอาไปเยอะหลายล่ะ ไปแล้วพี่เพชรไปแล้ว
อะไรดีครับหยิบเลยครับถุงละ20 บาทครับ
20 บาทค่ะ
เป็นนายขายเอา
นั่งบอกค่ะ
อืม หยิบเลย
เลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ดีเนาะอย่างเงี้ยมันได้เงินทุกวันมันได้เงินเห็น
ใช่
แต่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นอาชีพสุจริตทำไม่โลด
แมน
เราไม่เดือดร้อนใครก็ทำไม่โลด
แมนต้อง
เนาะ
อืมเต็มกับพวกไหนเหมือนกันเนี่ย
ต้องหาตะกร้าใหม่แล้วเต็มคู่แล้ว
ไม่ไปเอาพวกใบน้ำไปเอาใส่นี้พวกใบลงใบร้อย
หา เอาใหญ่ๆใส่ไว้
มันเอาไว้ทอได้บรรยากาศเดี๋ยวก็อยู่แบบนี้แหละพี่ตลาด
ไว้ทอง อย่างเงี้ยสนุกดี ของกินก็เยอะ
แต่ทอดปลาครับ
เบียร์ สาวก็เยอะ
แมน
<laughs> แม่สาวก็เยอะ <laughs> เบียร์กินหมูกระทะป่ะ
โอ้ย
เดี๋ยวเอื้อจะลองกินสักอันนี้มันจะเป็น
เออลองชิมดูหน่อย39
อร่อยเนาะ
น้ำจิ้มอร่อยเยอะไปกินแล้ววันนั้นนะ
อร่อยเลยบอก
อืม
พอเราไปกินที่เราแยกแล้วเราไปคั่วที่บ้านได้ไหมเฮ้ยไม่ใช่ให้เขาคั่วไปแล้วน้ำจิ้มไม่ต้องราด
เออได้น้ำจิ้มเขาในร้านเด้เขาแยกเด้
เอาไปกินบ้าน
อืมเนี่ยเนี่ยลอง
เดี๋ยวลองดู
น้ำจิ้มอร่อยเยอะ
อร่อยอยู่บอก
ไปกินวันนั้นชุด59
เออ
59
ข้าว
พอดีกินอิ่ม
เนาะสนุกไง
บรรยากาศ
เป็นไงหนุกไหมอย่างเงี้ย
โอ้โหแต่ก่อนทอดด้วยเบลลงมาเร็วไหมเบลทอดโครงเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ใช่
หมด
มาตั้งแต่กี่โมงนะสอง
โครงก็เสร็จวันนี้ลงมาบ่าย
บ่ายสอง
2ไงวันนี้
บ่ายสอง
แต่เจ้านี้เหนื่อยเพราะว่าต้องเดินทางมาจากมุกดาหารด้วยเด้
เออ
เดินทางมาจากมุกดาหารมาถึงบ้านก็รีบทำโน่นทำนี่เลย
ใช่
กว่าจะเสร็จก็โอ้
ก๋วยเตี๋ยวเป็นไงมั่งเมื่อวานว่าจะมาแล้วมาไม่ได้ติดงาน
โอ้ก๋วยเตี๋ยวก็ ขายไก่ มานี่ยังไม่มีอาการแพ้ท้องอะไร
เออ
ชอบอยู่ข้างนอกชอบ ไปคิดว่าเขาทำนู่นทำนี่มันไม่มีเวลาคิดอ้วกอะนะ
ชอบเที่ยว
อืมทำนู่นทำนี่
รู้ไหมเป็นผู้หญิงเนาะ
อืม ลุ้น
ใช่
อืม
บอกน้องหน่อยดิ มาขายของที่นี่ไหม เอาบ่
นี่บรรยากาศบ่เหงาเด้อเนี่ย
บ่เหงาดิ มาขายแค่เสาร์อาทิตย์พอเอาบ่
<laughs>
เอาบ่ เอาบ่
ไปหาแนวมาขายก่อน
หาแนวมาขายอุ้ยตกใจใช่แล้วหาแนวมาขายเนาะเสาร์อาทิตย์
อืม หรือว่าอะไรก็ได้ ย่างดาบเป็ดนะ
ย่างดักเป็ด
อืมไม่เคยเขาเห็ด
ถ้าจะย่างดักเป็ดต้มคอเป็ดต้มข้างในเป็ดมาขายเป็นกล่องๆดีกว่า
อืม อืม
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
เดี๋ยวก็ยังไม่เข้าที่เข้าทางเลย
เออ แค่นี้ก็แคบพอแล้วของเบียร์มันก็เต็มแล้วเนี่ย
โอ้ย ดีเยี่ย
โหแต่เต็มนี้มันร้อน
อะไรดีครับหาใหญ่ขายมา
อะไรอ่ะ
ขายมา นี่ถุงนี้นี่เออนี่ เก็บมาให้แล้ว
3 ชิ้น 50 ค่ะ
เดี๋ยวมาเนาะ ไปทอดน่อง
หวานได้เนาะ หวานได้ไหนเนาะ
เดี๋ยวเรื่องจิ้มเลยเด้อ
โอเคนั่นแหละถ้าไม่บอก
อ่า สอง50 บาท
ไม่มีทิปเลยหรอกเนี่ย
<laughs>
ฮะให้พอดีเลยเหรอ ก็มีทิปเลยสินะก็มีทิป
มีจะทอดน่องกันอีกแล้ว
ก็มีทิปให้เลยเนี่ย ทอดน่องอ่ะ น่องหมดแล้วเอาทอดน่องหมด เอาไอ้มาคุยไลฟ์สดเดี๋ยวหนูจะไปดูตลาด
อ๋อไปซื้อของเหรอ
ซื้อขนมหวาน
อ๋อ
ไอ้โดนมากแล้วเดี๋ยวหนูจะไปซื้อขนมหวานนั่ง
ก็ถือไปด้วยเด้อ
อ๋อเออเอา
เออตลอด
พาไปดูตลาด
เออตลอดได้ก็เลยแนวดูน่ากิน
ไป เออเสร็จได้ยังอ่ะ8 นาที
อย่าง
ฮะยัง ยัง
ขากล่องเขาหายไปอีกตัวหนึ่งนะ
ขากล้องไปใส่
ดูได้อ่ะ
ขากล้องแม่ขอร้อยนี่
เออกระยะดอกพ่อนั้น
ไง
อ๋อเออ
เอาอีกร้อย บอก บอหมดเลย
บอ
เร็ว มา เร็ว
นั่งลอง
ให้เก็บตังค์ไม่เก็บ ไปพี่เบียร์ท่าไก่ใช่ไหม
อืม
ไป FC เราพาไปทัวร์ตลาดก่อนจ้ะเอาอะไรดีครับขายของ เอาโครงไก่สองตัวพี่เบียร์
อ่า
ไม่คะ อ๋อไม่ค่ะ ตัดครึ่ง
สับไปไหมสับครึ่ง
ตัดครึ่ง
ครับผมคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาคลิปหน้าครับสวัสดีครับ